สวัสดีครับ The Story Shot Podcast ผมน็อตวัชรินทร์อันเวศนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของ แนวคิดการทำงานของคนเยอรมันนะครับ ผมไปเอาบทความนี้มาจาก The Briefcase อีกเช่นเคยนะครับ เยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปเลยนะครับ ด้วยขนาด GDP 114 ล้านล้านบาท เมื่อหารด้วยจำนวนประชากร 83 ล้านคนแล้วเนี่ย จะทำให้ชาวเยอรมันเนี่ยครับมี GDP ต่อหัวสูงถึง 114,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว นะครับ แต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ แรงงานชาวเยอรมันเนี่ยมีวันลาพักผ่อนต่อปีถึง 25-30 วัน และทำงานเพียงแค่วันละไม่ถึง 7 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ หรือเฉลี่ยเพียงสัปดาห์ละประมาณ 34 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อะไรเป็นเบื้องหลัง ความสำเร็จของประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็เป็นเบื้องหลัง ที่ ทำให้คนเยอรมันเนี่ยมี productivity ได้มากขนาดนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา เล่าให้ฟังนะครับ ข้อแรกก็คือเวลางานคือเวลาทำงานนะครับ ชาวเยอรมันเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของความมีระเบียบวินัย แล้วก็ความตรงต่อเวลา มาเป็นเวลาช้านาน นะครับ พอเวลาเริ่มทำงานเนี่ยก็จะมาถึงที่ทำงานก่อนเวลาเล็กน้อย เพื่อที่ว่าเวลาเริ่มงานจริงๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถ เริ่มทำงานแล้วก็ตั้งใจทำงานได้อย่างเต็มที่เลย แล้วเขาจะโฟกัสกับการทำงานมากๆนะครับ แทบจะไม่มีการพูดคุยหรือว่าทำอย่างอื่นเล่นมือถือระหว่างที่ทำงานเลย นะครับ ถึงแม้ว่าระหว่างที่ทำงานเนี่ยจะดู เคร่งครัดเคร่งเครียดบ้างนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่น เพราะถ้าเกิดว่าเขาสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้วเนี่ยครับ เวลาเลิกงานเนี่ยก็สามารถเลิกงานได้ก่อนกำหนดนะครับ โดยที่ไม่มีใครจ้องมองว่าเป็นความผิด เพราะเขามองความสำเร็จความเสร็จของงานเป็นหลักนะครับ แล้ว คนเยอรมันเนี่ยก็จะไม่นิยมทำงานล่วงเวลานะครับ เพราะจะถูกมองว่าทำงานไม่เป็นระบบ แล้วก็จัดสรรเวลาได้ไม่ดีนะครับ ข้อ 2 เวลาเลิกงานคือเวลาส่วนตัวนะครับ เมื่อทำงานอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย หลังเลิกงานก็จะเป็นเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน โดยรัฐบาลเยอรมันเนี่ยนะครับ ก็ได้ออกกฎหมายห้ามไม่ให้ผู้ว่าจ้างส่งอีเมล หรือโทรติดต่องานลูกจ้างหลัง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป โอ้ยนี่ข้อนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เพื่อที่ว่าลูกจ้างเนี่ยจะได้มีเวลาส่วนตัวและพักผ่อนได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ประเทศเยอรมนีเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีสวัสดิการแรงงานที่ดีเยี่ยมนะครับแรงงานสามารถลาพักร้อนได้ต่อเนื่องถึง 2-3 สัปดาห์ต่อปีเพื่อให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตนอกเหนือจากการทำงาน นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มีลูกก็สามารถใช้เวลาอยู่กับครอบครัวได้อย่างเต็มที่ด้วยโดยคุณแม่ที่เป็นแรงงานเนี่ยนะครับสามารถลาคลอดได้ตั้งแต่6สัปดาห์ก่อนคลอดจนถึง 2-3 เดือนหลังคลอดเลยทีเดียวโดยยังคงได้รับเงินเดือนเต็ม 100% นะครับ แล้วทั้งคุณพ่อและก็คุณแม่เองเนี่ยยังสามารถสลับกันลาเพื่อเลี้ยงดูลูกน้อยรวมกันได้สูงสุดถึง14เดือนนะครับ และยังคงได้รับเงินเดือนตามอัตราที่ ตกลงกับนายจ้างที่ประมาณ 68-75% ของเงินเดือนปกตินะครับ แต่ว่ามีเพดานไม่ถึง 1,800 ยูโรก่อนหักภาษีนะครับหรือว่าประมาณ 67,000 บาทต่อเดือน และยังสามารถขอลาแบบ ไม่ได้รับค่าจ้างต่อได้อีก 1-2 ปีเลยนะครับ รัฐบาลยังมอบเงินสนับสนุนการเลี้ยงดูลูกโดยเริ่มต้นที่219ยูโรหรือ 8,100 บาทต่อเดือน และก็ให้ทุกเดือนจนกว่าเด็กจะมีอายุครบ18ปี หรือสามารถต่ออายุได้จนถึง25ปีหากว่ากำลังศึกษาต่อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่าชาวเยอรมันนะครับให้ความสำคัญ สิ่ง มากที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของสถาบันครอบครัวนั่นเอง 3. การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับ ชาวเยอรมันเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นชนชาติที่ มีการสื่อสารที่ตรงไปตรงมามากๆนะครับเขาตรงไปตรงมากับทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกการสื่อสารเนี่ยนะครับจะกระชับ ตรงประเด็นเข้าเป้าไม่อ้อมค้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดการเขียนหรือว่าการส่งอีเมล ในที่ทำงานก็ตาม นะครับ ไม่ว่าใครอยากจะทำอะไรอยากได้ งานเมื่อไหร่อยากให้แก้ไขอะไรตรงจุดไหนเนี่ยครับเขาก็จะคุยกันอย่างตรงไปตรงมากับทุกคนไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามในที่ทำงานนะครับ แล้วก็จะมีการตั้งคำถามทันทีหากไม่เข้าใจตรงไหนทำให้ ผลลัพธ์ของงานเนี่ยครับออกมาอย่างถูกต้องในเวลาที่รวดเร็วนะครับ ส่วนฝ่ายที่ทำผิดพลาดเมื่อมีคนมาวิจารณ์ก็พร้อมที่จะรับฟังแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงงานตรงนั้นเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้น โดยเขาไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอับอายนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นความผิดติดตัวแต่อย่างใดนะครับก็จะเคลียร์กันให้จบในงานนั้นๆข้อ4ทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับ หากได้ลองสังเกตฟุตบอลทีมชาติเยอรมนีในการแข่งขันฟุตบอลโลกเนี่ยเราจะเห็นว่า ทีมชาติเยอรมนีเนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งในทีมฟุตบอลที่มีความสมดุลมากที่สุดในโลกทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับถึงแม้จะไม่ได้มีนักเตะชื่อดังเป็นตัวชูโรงให้กับทีมที่โดดเด่นกว่าใครเป็นพิเศษในทีมเหมือนหลายๆทีมชาตินะครับแต่ว่า ผู้เล่นทีมชาติเยอรมนีทุกคนเนี่ยก็สามารถสร้างทีมเวิร์กได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว ทำให้ ทีมชาติเยอรมนีนี่นะครับสามารถคว้าแชมป์โลกมาครองได้ถึง4สมัยด้วยกัน ด้วยทักษะการเล่นที่อาศัยความเป็นทีมเวิร์กมากกว่าความสามารถเฉพาะตัวบุคคลนะครับ เช่นเดียวกับการทำงานในองค์กรของประเทศเยอรมนีเลยนะครับ ในการทำงานในองค์กรเนี่ย คือเขาจะ มีการกระจายอำนาจนะครับในการบริหารแล้วก็แบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเลยแล้วก็จะพยายามไม่ให้ โครงสร้างองค์กรเนี่ยครับมีความซับซ้อนหลายขั้นนะครับเขาจะพยายามทำให้มัน simple มากที่สุดเท่าที่จะ ทำได้นะครับ แล้วผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจในการตัดสินใจได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอ process การตัดสินใจของหัวหน้านะครับ ทำให้สามารถช่วยลดระยะเวลาในการทำงานลง ในขณะที่หัวหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็ ร่วมแก้ไขกับลูกน้องนะครับหากเกิดความผิดพลาดขึ้นในระหว่างการทำงาน ตรงนี้ยังรวมไปถึงการประชุมมีตติ้งต่างๆด้วยนะครับซึ่งจะมีการคัดเฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นเท่านั้น ใครไม่เกี่ยวก็เขาก็จะไม่เชิญเข้ามานะครับ แล้วในการเข้าประชุมเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเข้าประชุมทุกคนให้เสียเวลาทำงานนะครับ ซึ่งในตรงนี้เนี่ย ก็จะช่วยลดความซ้ำซ้อนแล้วก็ทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพ มากขึ้น นั่นเองนะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นเบื้องหลังที่ทำให้ประเทศเยอรมนีเนี่ยนะครับ พลิกฟื้นจากประเทศผู้แพ้สงครามจนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับ4ของโลกได้นะครับก็คือการทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ สวัสดิการการทำงานที่เอื้อให้พนักงานเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเอง และนี่คือ The Story Shot Podcast แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ